รอบเย็นนะครับพี่นะวันนี้ผมมีวัตถุมงคลเข้าใหม่นะครับมาแบ่งปันหลายรายการเลยนะครับก็มาเริ่มจากรายการแรกนะครับในวันนี้นะครับพี่นะวันนี้ครับผมมีเหรียญพยัคฆ์บารมี168หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับ รุ่นนี้ครับออกปี64นะครับเหรียญหลวงพ่อทองเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับไม่ตัดปีกด้วยนะครับต่อโค้ด9รอบนะครับพี่นะรายการนี้ครับสร้างน้อยมากนะครับสร้าง800เหรียญนะครับรายการนี้ครับ เหรียญหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับเหรียญสวยเลยครับด้านหน้าลงยาธงชาตินะครับพี่นาองค์เนี้ยครับเหรียญเสมานะครับหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ครับรุ่นเนี้ยครับไม่ตัดปีกด้านหลังครับต่อโค้ด9รอบด้วยครับองค์เนี้ยครับต่อโค้ด9รอบด้วยนะครับพี่นาบล็อกขยื่นเลยนะครับรุ่นเนี้ยครับที่ระลึกอายุวัฒนมงคล6รอบของหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับปี64นะครับองค์เนี้ยครับแบ่งบูชาให้นะครับประเดิมรายการแรกเลยนะครับเอาไปองค์ละ250 บาทพอครับองค์เนี้ยครับต่อโค้ด9รอบพิเศษนะครับพี่นะรายการนี้ครับ แล้วก็รายการต่อมานะครับมาที่รายการนะครับเหรียญมหาปราบนะครับยอดนิยมเลยนะครับรุ่นนี้ครับของหลวงปู่อุทัยนะครับหลวงพ่ออุทัยครับรุ่นนี้ครับจังหวัดลพบุรีนะครับวัดสะสองตอนนะครับรุ่นนี้ครับจังหวัดลพบุรีนะครับพี่นะองค์นี้เป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินนะครับ มีข้ออ้อยนะครับกระจายรอบนะพี่นะกระจายรอบองค์เหรียญเลยนะครับเป็นข้อบ้องแบบนี้ครับสวยเลยพี่นะองค์นี้ครับมหาปราบนะครับองค์นี้ครับไม่ใช่เนื้อทองคำนะครับพี่นะ องค์นี้จะเป็นนะครับเนื้ออัปปาก้าซาตินนะครับหน้ากากทองพระประธานครับสวยดังทองคำเลยนะครับองค์นี้ครับสวยดังทองคำเลยนะพี่นะผิววิงวิงเลยนะครับองค์นี้ครับเหรียญหลวงปู่ไทยครับรุ่นนี้เจตนาสร้างดีมากนะครับรุ่นนี้ครับเพื่อสร้างศาลานะพี่นะแล้วก็บูรณะวัดนะครับรุ่นนี้ครับ สร้างน้อยเลยครับรุ่นนี้น่าเก็บเลยครับด้านหลังหนุมานเชิญธงองค์นี้เลข45ครับเลข45ครับวัดสะสองตอนนะครับพี่นะโคกสำโรงนะครับ แบ่งบูชาให้ครับเอาไปองค์ละ300 บาทเท่านั้นครับรายการนี้ครับ300 บาทส่งให้ฟรีนะครับพี่นะเหรียญมหาปราบหลวงปู่อุทัยนะครับ แล้วก็รายการต่อมานะครับ เหรียญหลวงพ่ออิฐนะพี่นะวัดจุฬามณีนะครับรุ่นนี้ครับปี 2565 ครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีครับเนื้อทองแดงนะครับห่วงเชื่อมเงินนะครับ ทองแดงห่วงเชื่อมเงินนะครับพี่นะรายการนี้ครับเหรียญสวยเลยนะครับรันเลขกำกับชัดเจนองค์นี้เลข111นะพี่นะ11142ด้วยครับเลขสวยเลยนะครับ รุ่นนี้ครับเจริญลาภนะครับพี่นะ มาไม่ขาดครับรุ่นนี้ครับด้านหลังอักขระยันนะครับ ปี64หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีครับจังหวัดสมุทรนะพี่นะจังหวัดสมุทรสงครามนะครับแบ่งบูชาให้ครับองค์ละ250 บาทเท่านั้นครับรายการนี้ครับ 150 บาทส่งให้ฟรีนะครับแล้วก็รายการต่อมาเลยนะครับ มาที่รายการนะครับ พิเศษเลยครับของหลวงปู่ผิง ขันติพโลนะครับ รุ่นนี้ครับเป็นพระสมเด็จนะครับ พระเจ้าห้าพระองค์นะครับ หลวงปู่ผิงขันติพโลวัดทรัพย์ชมพู่นะครับ ปี 61 นะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ร้อนแรงมากครับรายการนี้ครับ เพราะว่ามวลสารเยอะมากนะครับ รุ่นนี้ครับ หลวงพ่อวันวัดคลองคูนพิจิตรนะครับ สายหลวงพ่อเงินนะครับมาร่วมเสกหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับหลวงปู่พิงท่านก็สายหลวงพ่อเงินนะครับ พี่นาหลวงปู่พิมพ์สายหลวงปู่สุขก็มาร่วมเสกครับ รุ่นนี้ครับ สวยเลยครับ รุ่นนี้ครับพี่นาพระเจ้าพระองค์เนื้อว่านนะครับ สร้างน้อยนะครับเป็นรายการฝังตะกรุดทองคำนะครับ รายการฝังตะกรุดทองคำครับ หลวงปู่พิมพ์ท่านนะครับ จะเป็นผู้ตอกนะพี่นะผู้ปั๊มนะครับ พระผงนะครับ ตะกรุดแบบนี้ครับ ตอกลงไปครับนำฤกษ์นะพี่นะทุกองค์เลยนะครับ องค์เนี้ยครับสวยเลยพี่นะฝังตะกรุดทองคำด้วยครับ เนื้อว่าน108นะครับ รุ่นนี้ครับผสมมวลสารเก่าเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับผงมวลสารเก่าของหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ มวลสารเก่านะพี่นะของหลวงพ่อเงินแล้วก็พระเจ้าพระองค์ปี 15นะครับ ท่านก็นะครับนำมาพีรีบทนะครับ แล้วก็ทำเป็นมวลสารของรุ่นนี้ครับ แกะบล็อกหน้าปี 15นะครับ รุ่นนี้ครับแกะบล็อกหน้าปี 15ครับมหามวลสารเยอะมากนะครับ เอาเป็นว่าผมจะขึ้นนะครับใบรายการรายละเอียดไว้ให้ด้านบนหน้าจอละกันนะครับ สร้าง 99 องค์ครับ องค์นี้รันเลข 47 ครับพี่นะ เลข 47 หลวงปู่ผิงขันติพะโลครับ มีโรยผงทองด้วยครับมีโรยผงทองระยิบระยับเลยนะครับ กระจายรอบองค์พระนะครับ สร้างน้อยมากนะครับ รายการนะครับฝังตะกรุดนะครับ ทองคำแท้นะครับ แบ่งบูชาให้ครับ องค์ละ 1,000 บาทเท่านั้นครับ พระเจ้าพระองค์ของหลวงปู่พิงค์น่าเก็บครับ รายการนี้นะครับ แล้วก็รายการต่อมานะครับ รายการต่อมาครับมาที่รายการนะครับ พระเจ้าพระองค์เหมือนกันครับของหลวงปู่พิงค์ขันติพโลครับ รายการนี้ครับจะเป็นรายการเนื้อเทดินไทยนะครับผสมมวลสารเก่านะครับ เหมือนกันนะครับ รุ่นนี้ครับมวลสารเยอะมากนะครับ เทดินไทยนะครับ ปี 61บล็อกหน้า 15 เหมือนกันนะครับ องค์นี้ครับเทดินไทยเขาจะออกเป็น two-tone แบบนี้ครับ ผงออกจะเป็นน้ำตาลดำแบบนี้นะพี่นะผสมว่านนะครับ ด้านหลังยันห้าครับ หลวงปู่พิงค์ขันติพะโลนะครับ รุ่นนี้ครับรันเลขชัดเจนครับ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนก็มาร่วมเสกให้ครับ หลวงปู่พิมพ์วัดพฤกษวรรณแบบนี้ครับองค์นี้มีเกศา1เส้นนะครับมีเกศาของหลวงปู่พิงค์ผสมอยู่ด้วยครับ เอาไปองค์ละ150 บาทพอครับ เนื้อเทดินไทยนะครับ สร้างน้อยนะครับ รุ่นนี้ครับรันเลขกำกับชัดเจนนะครับ องค์นี้เลข 940 ครับ ผมจะเหลือทั้งหมด 3 องค์แล้วนะครับสำหรับรายการเนื้อนี้ครับ แล้วก็รายการต่อมานะครับ มาที่รายการเนื้อนะครับ เนื้อดินไทยแบบนี้พี่นะสร้างน้อยนะครับ เลข2หลักนะครับ ชุดนี้จะเป็นเลข2หลักนะพี่นะ ผมจะเหลือ2องค์นะครับ จะมีเลข32นะครับ กับเลขนะพี่นะ59นะครับมีเลข32กับเลข59ครับ รายการนี้ครับ องค์นี้น่าเก็บเลยครับ องค์นี้น่าเก็บเลยนะพี่นะสร้างน้อยนะครับ หมุนเวียนน้อยนะครับ พระเจ้าพระองค์หลวงปู่พิงค์ขันติพะโลครับ มวลสารเก่าแน่นๆนะครับ รุ่นนี้ครับ ใช้แทนปี 15ได้ครับ รุ่นนี้ครับ เอาไปองค์ละ150 บาทนะครับองค์ละ150 บาทครับรุ่นนี้ครับการันตีนะพี่นะใช้งานแทนปี15ได้เลยนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยเมตตามหานิยมมหาอุดคงกระพันโชคลาภต่างๆครอบคลุมเลยครับรุ่นนี้ครับพระเจ้าห้าพระองค์นะครับพี่นะหลวงปู่พิงค์นะครับแล้วก็รายการฝังตะกรุดเงินนะครับ1ดอกก็มีครับฝังตะกรุดเงิน1ดอกนะครับเนื้อว่านนะครับสร้างน้อยครับสร้าง199องค์นะครับรายการนี้ครับฝังตะกรุดเงิน1ดอกสร้าง199องค์นะครับถือว่าสร้างน้อยเลยนะครับ องค์นี้เลข125นะครับเลข125นะครับฝังตะกรุดเงิน1ดอกนี้เอาไป องค์ละ200บาทพอครับองค์นี้ครับเอาไปองค์ละ200นะครับพี่นะพระเจ้าพระองค์ของหลวงปู่พิงค์นะครับน่าบูชาเลยนะครับ แล้วก็รายการต่อมานะครับวันนี้มีพระผงนะครับพระผงรุ่นนี้ครับเป็นของหลวงพ่อเพชรนะครับวัดท่าหลวงนะครับ พระอารามหลวงนะพี่นะจังหวัดพิจิตรครับหลวงพ่อเพชรท่านเป็นพระประธานนะครับแห่งวัดท่าหลวงครับก็เป็นพระประธานศักดิ์สิทธิ์นะพี่นะขออะไรนะครับมักนะครับได้นะครับตามคำขอเลยนะครับรุ่นนี้ครับมวลสารเก่าเยอะมากนะครับเอาไปองค์ละ200บาทพอครับหลวงพ่อเพชรนะพี่นะเด่นทางด้านโชคลาภนะครับรุ่นนี้ครับ หลวงพ่อเพชรท่าหลวงพิจิตรนะพี่นะพระอารามหลวงนะครับ แล้วก็รายการต่อมานะครับมาที่รายการนะครับ พระผงหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดนะครับปฏิหารลายเซ็นปี 2551 ครับวันนี้ได้พิมพ์พระรอดนะครับเข้ามาแบ่งปันครับหลังโลหิตธาตุนะครับได้มานะครับจำกัดนะครับได้มาไม่มากนะครับรุ่นนี้ครับ หลังโลหิตธาตุรุ่นนี้ก็มีพี่ๆหลายท่านถามหานะครับน้องมีเข้ามานะครับหรือยังนะครับวันนี้ก็ได้เข้ามาแล้วนะครับรายการนี้ครับ ได้เข้ามาแล้วนะครับด้านหลังโลหิตธาตุนะครับอุดมวลสารเก่าเยอะมากนะครับรายการนี้ครับหลวงปู่ทวดรุ่นนี้ครับออกในนามวัดห้วยมงคลปี51นะครับปฏิหารนะครับปฏิหารลายเซ็นครับรายการนี้ครับแบ่งบูชาให้นะครับองค์ละ200นะครับ องค์ละ200บาทเท่านั้นครับหลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดนะครับรายการนี้ครับ แล้วก็ต่อมาครับหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะครับ องค์นี้จะเป็นข้าวสารหินครับด้านหลังนะครับ ประจุข้าวสารหินนะครับรายการนี้ครับพิมพ์เตารีดนะครับพี่นาองค์นี้ครับมวลสารแน่นๆเลยนะครับ มียอดมาแบ่งปันจำกัดเหมือนกันนะครับช้าหมดนะครับพี่นา ด้านหลังนะครับด้านหลังมีข้าวสารหินแบบนี้ครับชัดเจนเลยนะครับแบ่งให้นะครับแบ่งให้นะครับองค์ละ200เหมือนกันนะครับรายการนี้ครับ200บาทส่งให้ฟรีนะครับ แล้วก็รายการต่อมาครับ มีหลายๆท่านถามหานะครับน้องได้เข้ามาหรือยังนะครับเหรียญมหาอำนาจครับรายการนี้ยอดนิยมมากนะครับของหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับจังหวัดพิจิตรนะครับ สายหลวงพ่อเงินสายหลวงพ่อพิษนะครับทราบกันดีนะครับรุ่นนี้ครับเหรียญมหาอำนาจปี58นะครับหลังสิงห์นะพี่นะ สิงห์มหาอำนาจวัดคลองคูนครับรุ่นนี้ครับเนื้อทองแดงนะครับมีนะครับหลายๆท่านถามหานะครับก็เพิ่งได้เข้ามาเลยครับรู้สึกว่าจะมีพี่ถามหาอยู่ประมาณ 2-3 ท่านนะครับเป็นว่าท่านใดนะครับท่านใดไวท่านใดได้นะครับองค์นี้ครับหายากมากครับรายการนิยมนะครับรุ่นมหาอำนาจนะครับรายการนี้ครับปี 2558 นะครับแบ่งบูชาให้นะครับองค์ละ 250 บาทเท่านั้นครับช้าหมดนะครับรายการนี้ครับหายากเลยนะครับนานๆทีจะได้เข้ามาแบ่งปันนะครับด้านหลังเป็นหลังสิงห์นะครับมหาอำนาจนะครับแล้วก็จะมียันกระบองไขว้นะครับยันประจำกายของหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนนะครับรุ่นนี้ครับมีรันเลขกำกับชัดเจนนะครับเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับสร้างน้อยแกะบล็อกใบหน้าสวยคมกิ๊บเลยนะครับรายการนี้ครับ250 บาทส่งให้ฟรีนะครับ แล้วก็รายการต่อมานะครับตะกรุดหนังงูหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยครับณตอนนี้ครับสายหลวงพ่อนงนะครับถือว่าได้รับความนิยมเลยนะครับวัตถุมงคลท่านร้อนแรงมากนะครับ วัตถุมงคลท่านร้อนแรงมากครับรายการนี้ครับพี่นา หลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับตะกรุดหนังงูดอกใหญ่ครับ5 นิ้วนะครับมาพร้อมนะพี่นาถักเชือกนะครับคุมตะกรุดอีก1รอบครับหลวงพ่อนงท่านนะครับเมตตาถักให้แบบนี้ครับแล้วก็มีรอยจานของหลวงพ่อนงแบบนี้เลยนะครับ ยันตุ๊กตาแบบนี้นะพี่นาสวยเลยครับเอาไปดอกละ800นะครับมีทั้งหมด3ดอกนะครับ แต่ละดอกนะครับสีจะไม่เหมือนกันนะครับ แบบนี้ครับมีทั้งหมด3ดอกครับของหลวงพ่อนงครับหายากมากนะครับ มีทั้งหมด3ดอกนะพี่นะตะกรุดหนังงูนะครับหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับแล้วก็ณตอนนี้ครับผมไปถามเข้านะครับไปถามเข้าตะกรุดไม้แย่ๆดอกใหญ่มาครับตอนนี้ก็ราคาเดิมหาไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนั้นผมเปิดอยู่องค์ละ400ตอนนี้หาไม่ได้แล้วครับตะกรุดดอกใหญ่ครับเป็นดอกใหญ่ประมาณ5นิ้วฝังตะกรุดนะครับพี่เพี้ยนใดนะครับได้ไปชุดแรกก็ยินดีด้วยนะครับชุดต่อไปผมอาจจะปรับราคาหน่อยนึงนะพี่นะเพราะว่าตอนนี้ครับถือว่าราคาขยับเลยนะครับสายหลวงพ่อนงนะครับวัดทุ่งน้อยนะครับดอกนี้ครับดอกเล็กนะครับเอาดอกเล็กไปใช้ก่อนครับพี่นะแบ่งให้ราคาเดิมอยู่นะครับดอกเล็กครับหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับไม้แย่ๆครับรุ่นนี้ครับเด่นทางด้านโชคลาภครับ หรือว่าไม้ว่านนะครับโชคลาภค้าขายโภคทรัพย์ดีนักแลนะครับ จานมือหลวงพ่อนงด้วยครับหลวงพ่อนงท่านนะครับจานอักขระภาษาขอมนะครับจานดินสอแบบนี้ครับเอกลักษณ์ของท่านเลยนะครับจานดินสอแล้วก็ลายมือท่านจะสวยแบบนี้ครับลายมือท่านจะนะครับจะวัดนะครับได้ง่ายๆครับลายมือท่านสวยคมเลยนะครับ สวยนะพี่นะเอาไป250 บาทครับดอกนี้ดอกเล็กเลี่ยม3ห่วงนะครับดอกเล็ก3ห่วงนะครับแล้วก็ดอกใหญ่ก็มีครับ ดอกใหญ่ดอกนี้เก็บนานเลยนะครับดอกนี้เก็บนานเลยครับเดี๋ยวผมไปหานะครับเดี๋ยวผมไปหาจุกครอบมาให้นะครับเดี๋ยวไปหาจุกครอบมาให้นะพี่นะเก็บจนลืมเลยครับดอกนี้ครับดอกนี้สวยกิ๊บนะพี่นะ ดอกใหญ่นะครับหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยครับโชคลาภดีนักแลนะครับค้าขายดีนักแลนะครับรุ่นนี้ครับ ชาวบ้านพิจิตรนะครับ ทุกบ้านครับต้องมีนะครับตะกรุดไม้แย่ๆแบบนี้ครับเอาไปดอกละ250 บาทเหมือนกันนะครับรายการนี้ครับไม้แย่ๆของหลวงพ่อนงนะครับวัดทุ่งน้อยสายหลวงพ่อเงินนะครับจะมีฝังแผ่นยันด้วยครับผมลืมให้ชมนะครับจะมีฝังแผ่นยันด้วยครับด้านในครับจะมีแผ่นยันอีกทีหนึ่งนะครับด้านในครับแผ่นยันจานมือของหลวงพ่อนงแบบนี้นะครับสวยเลยนะครับ250 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็รายการต่อมานะครับเหรียญหลวงพ่อนงครับกงจักรรุ่น2นะครับรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกเล่นกันตอนนี้ก็800ถึง1,000ต้องมีครับ800ถึง1,000ต้องมีครับองค์นี้เป็นรุ่น2นะครับปี56นะครับเหรียญกงจักรนะครับ เหรียญกงจักรของหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับวันนี้ได้เข้ามาแบ่ง2เหรียญครับเอาแบบบางๆเลยนะพี่นะเอาไป150 บาทส่งให้ฟรีนะครับ150 บาทส่งให้ฟรีนะครับรายการนี้ครับหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับ แล้วก็รายการต่อมานะครับ ผงเกลียวเชือกยอดนิยมครับรายการนี้ครับสุดยอดประสบการณ์เลยนะครับผงเกลียวเชือกของหลวงพ่อนงทุ่งน้อยนะครับผมจะมีผงสีขาวนะครับสีขาวจะนิยมกว่าสีครามนะครับสีขาวจะนิยมเพราะว่านะครับสีขาวเขาจะมีติดเกศาทุกองค์นะครับองค์นี้มีเกศาของหลวงพ่อนงนะครับรุ่นนี้ครับเก็บได้เก็บนะครับพี่นะเก็บได้เก็บครับรุ่นนี้ครับเนื้อผงสีขาวผงอิทธิเจนะครับหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยครับรุ่นนี้มวลสารเก่าแน่นๆนะครับออกปี61รุ่นสร้างเจดีย์นะครับแบ่งให้องค์ละ150 บาทครับ องค์ละ150นะพี่นะ แล้วก็เนื้อก้นครกนะครับเนื้อนี้เขาเรียกว่าเนื้อก้นครกครับเป็นเนื้อท้ายครกนะพี่นะเอาไป150 บาทเหมือนกันนะครับก้นครกจะไม่มีเกศานะครับแต่ก้นครกนะพี่นะจะมีติดจีวรแบบนี้ครับ มีติดจีวรหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับน่าสะสมครับเก็บได้เก็บนะครับพี่นารุ่นนี้ครับ แล้วก็รายการต่อมานะครับมาที่รายการนะครับจตุคามรามเทพนะครับวัดห้วยมงคลปฏิหารปี51เหมือนกันนะครับองค์นี้ครับเป็นเนื้อผงไม้ตะเคียนนะครับแบบนี้เลยนะครับผงตะเคียนทองนะครับหลังองค์พ่อจตุคามรามเทพครับ รุ่นนี้ครับแคล้วคลาดปลอดภัยโชคลาภต่างๆดีครับมีผสมนะครับผงว่านต่างๆลงไปด้วยนะครับพิมพ์เตารีดนะครับด้านหน้าพิมพ์เตารีดหลวงปู่ทวดครับด้านหลังองค์พ่อจตุคามนะครับรุ่นนี้ครับเอาไป300 บาทพอครับรายการนี้ครับจองจากวัดมาก็เกินแล้วครับ องค์นี้เอาไปองค์ละ300เท่านั้นครับองค์พ่อจตุคามรามเทพครับรุ่นนี้ครับน่าเก็บเลยนะครับของหลวงปู่ทวดออกในนามวัดห้วยมงคลนะครับ แล้วก็ตะกรุดเงินนะครับตะกรุดหลวงพ่อเงินนะพี่นะรุ่นนี้ครับยอดนิยมเลยนะครับเป็นของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับตะกรุดรุ่นนะครับสร้างหลวงพ่อเงินองค์ใหญ่นะครับที่วัดหนองคล้านะครับรุ่นนี้ครับรุ่นนะครับรุ่นนี้ครับรวยรวยครับชื่อรุ่นดีมากนะครับปลุกเสกเสาห้าด้วยครับปี 2553 แล้วก็ วาระเดียวกันกับตะกรุดของหลวงพ่อพิษย้อนยุคนะครับยอดนิยมเลยนะครับรายการนี้ครับน่าบูชาเลยครับเป็นตะกรุดนะพี่นะเชือกดำลงรักทองนะครับเชือกดำลงรักทองแบบนี้ครับ รุ่นนี้ครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูนสายตรงหลวงพ่อเงินนะครับแล้วก็เกจิชื่อดังครับร่วมเสกหลายคณาจารย์เลยนะครับรายการนี้ครับ เอาไปนะครับองค์ละ400 บาทพอครับราคาแบ่งปันให้เลยนะครับหายากมากครับรายการนี้ครับนานๆทีจะได้เข้ามาแบ่งปันนะครับ แล้วก็รายการต่อมานะครับวันนี้มีทีเด็ดนะครับ วันนี้มีทีเด็ดด้วยครับ2รายการนี้ครับ เหรียญแจกลูกเสือชาวบ้านนะครับแท้ดูง่ายครับรุ่นนี้มีเก๊มีปลอมมีเสริมเยอะมากครับผมกล้านะครับการันตีเลยครับว่ารุ่นนี้ครับก็นะครับมีแทบนะครับทุกบ้านนะพี่นะแต่นะครับรุ่นนี้ครับจะมีจุดจ่ายตังค์คร่าวๆเลยนะครับรุ่นนี้ครับจุดจ่ายตังค์เลยนะครับพี่นะดูที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับองค์นี้ครับเหรียญสวยสภาพถือว่า 99.99% เลยนะครับองค์นี้ครับด้านหน้าตรงไม้เท้าด้านล่างยันแตกนะครับจุดจ่ายตังค์เลยนะครับทุกเหรียญจะต้องมีนะครับทุกเหรียญจะต้องมีครับเหรียญนี้ครับยันแตกชัดเจนนะครับเหรียญนี้สภาพกิฟเลยนะครับเหรียญนี้สภาพกิฟเลยครับเหรียญใบขี้เหล็กหลวงปู่ศุขนะครับตัวหนังสือนะครับหลวงปู่ศุขพระครูวิมลคุณากรนะครับสุขคมชัดเลยนะครับ แล้วก็วัดปากคลองมะขามเฒ่าคมชัดครับรายการนี้ครับเหรียญใบขี้เหล็กนะครับรุ่นนี้ออกปี 2521 นะครับปลุกเสกพร้อมกันกับเหรียญหลักเมืองจังหวัดชัยนาทนะครับรุ่นเนี้ยครับแต่ก่อนเล่นหากันแพงกว่าเหรียญหลักเมืองนะครับสมัยก่อนนะครับเหรียญหลักเมืองเล่นกัน 300-400 เหรียญรุ่นนี้เล่นกันหลักพันนะครับ รุ่นนี้น่าเก็บเลยครับองค์นี้สภาพสวยแล้วก็หมุนเวียนน้อยมากนะครับหมุนเวียนน้อยมากครับรายการนี้ครับแท้ดูง่ายเลยครับดูด้านหลังนะพี่นะอักขระยันนะครับองค์นี้เหรียญคมชัดเลยนะครับเหรียญคมชัดเลยนะพี่นะนานๆทีจะได้เข้ามาแบ่งปันนะครับ มีเส้นแตกนะครับชัดเจนเลยของเก๊ไม่มีครับผมมีเหรียญเก๊นะครับเปรียบเทียบให้นะครับเดี๋ยวสักครู่นะพี่นะ มีเหรียญเสริมนะครับเปรียบเทียบให้นะครับ ผมมีเหรียญเสริมเปรียบเทียบให้ครับด้านหลังของเหรียญแท้นะครับเหรียญจะคมกว่านะครับ ด้านหลังของเหรียญแท้เหรียญจะคมกว่าครับเหรียญเก๊ไม่คมนะครับเหรียญเก๊ไม่คมครับเหรียญใบขี้เหล็กรุ่นนี้ครับแล้วก็อักขระยันแตกจะไม่มีนะครับอักขระยันแตกจะไม่มีครับเหรียญก็จะปั๊มนะครับปั๊มยับยับแบบนี้ครับด้านหน้านะครับไม่คมชัดไม่มีเส้นแตกนะพี่นะ เหรียญแท้ดูง่ายครับรับประกันแท้สากลให้ครับสำหรับรายการนี้ครับใบขี้เหล็กของนะครับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองปี 2521 เหรียญนี้สภาพสวยกิ๊บนานๆทีจะได้เข้ามาแบ่งปันครับแบ่งบูชาให้เลยนะครับเอาไปเหรียญละ 1,300 บาทครับ 1,300 บาทเท่านั้นครับเหรียญนี้กิ๊บเลยนะครับการันตีความสวยให้เลยนะครับแล้วก็สภาพหย่อนนะครับ สภาพหย่อนสำหรับพี่ที่มีงบน้อยนะครับก็มีนะครับองค์นี้สภาพหย่อนสวยนะครับเป็นสภาพใช้นะครับ เป็นสภาพใช้นะพี่นะแท้ดูง่ายเลยนะครับ สภาพใช้นะครับเอาไปองค์ละ500 บาทพอครับองค์นี้ครับ สภาพใช้นะครับด้านหน้าคมชัดเหมือนกันนะครับ เป็นสภาพใช้งานครับเอาไป500บาทนะองค์เนี้ยครับ แท้ดูง่ายเลยครับเหรียญใบขี้เหล็กนะครับมียันแตกชัดเจนนะครับถือนะครับถ้าเกิดเป็นนะครับเป็นเหรียญสึกนะครับถึงจะสึกแค่ไหนนะครับก็จะมีตำหนินะครับ องค์เนี้ยครับเหรียญหลวงปู่ศุขลูกเสือชาวบ้านปี 2520 ครับองค์นี้สภาพสึกนะครับผมจะมีสภาพสึกกับสวยครับสึกเอาไป500สวย 1,300 นะครับ แล้วก็รายการต่อมานะครับมาที่รายการนะครับเหรียญหลวงพ่อนงนะครับวัดทุ่งน้อยนะครับโพทะเลจังหวัดพิจิตรครับรายการนี้ครับเป็นเหรียญปี57ยอดนิยมเลยนะครับสุดยอดประสบการณ์นะครับของหลวงพ่อนงครับเนื้ออัปปาก้านะครับเอาไป200บาทพอครับรายการนี้ครับเฉลี่ยให้เลยนะครับพี่นารุ่นนี้ก็รอดจากอุบัติเหตุนะครับรอดจากนะพี่นะรถ10ล้อด้วยครับประสบการณ์ดีนะครับรุ่นนี้ครับ หลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับเป็นเหรียญนะครับเหรียญทรงเพชรพิจิตรนะครับพี่นะของหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยปี57ครับ แล้วก็รายการต่อมานะครับตะกรุดนะพี่นะหนังปลากระเบนนะครับปี57ไตรมาส57ของหลวงพ่อนงก็มีนะครับ รายการนี้ครับเป็นตะกรุดหนังปลากระเบนนะครับ ดอกเล็กนะพี่นะผมจะมีสีนะครับจะมีสีแดงแบบนี้ครับแล้วก็จะมีสีเขียวแบบนี้พี่นะเอาไป150บาทพอครับดอกละ150บาทเท่านั้นครับรายการนี้ครับของหลวงพ่อนงนะครับ แล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับไม้งิ้วดำจานมือหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยยุคต้นนะครับดอกนี้ก็เอาไป150บาทครับเฉลี่ยให้เลยนะครับพี่นานาเก็บครับดอกใหญ่เล่นหากัน 200-300 ขึ้นนะครับดอกนี้ครับดอกเล็กแบ่งให้ใช้เลยนะครับ150บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ต่อมาครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับปี 2539 นะครับหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับ ท่านเป็นผู้ปลุกเสกแล้วก็จัดสร้างนะครับรุ่นนี้ครับ รูปหล่อปี 2539 นะครับแท้ดูง่ายเลยครับรุ่นนี้ครับรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเงินนะครับรุ่นนี้พิมพ์ขี้ตาครับพิมพ์ขี้ตานะพี่นะ องค์เนี้ยครับพิมพ์ขี้ตาครับเข่งตุ่มนะพี่นะเข่งตุ่มเข่าตุ่มแบบนี้ครับเข่ายุบนะพี่นะสวยเลยนะครับเอาไปองค์ละ400บาทเท่านั้นครับถ้าเกิดมวลสารเข้มๆหน่อยนะครับเล่นหากันหลักหลายพันนะครับ องค์นี้ครับ องค์นี้เป็นเนื้อระฆังออกเป็นมวลสารระฆังหล่อนะพี่นะเอาไปองค์ละนะพี่นะ400บาทเท่านั้นครับหลวงพ่อเงินนะพี่นะวัดทุ่งน้อยปี39นะครับรุ่นนี้ครับ แล้วก็รายการต่อมานะครับสิงห์หลวงปู่พิงค์นะครับเหลืออยู่ตัวสุดท้ายนะครับสิงห์รุ่นแรกนะครับหลวงปู่พิงค์ปี61นะครับ สิงห์หลวงปู่พิงค์นะครับแกะมาจากกระดูกช้างนะครับแกะมาจากกระดูกช้างนะครับรุ่นนี้ครับ รายการนี้แบ่งให้150บาทพอครับหลวงปู่พิงค์ขันติพะโลนะครับ หลวงปู่พิงค์ขันติพะโลครับเอาไป150บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ต่อมาครับวันนี้มีนะครับเหรียญนะพี่นะของหลวงพ่อจรัญนะครับวัดอัมพวันนะครับเข้ามาแบ่งปันด้วยนะครับรุ่นนี้ครับจังหวัดสิงห์บุรีนะครับปี 2554 ครับเหรียญรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญหล่อฉลุนะครับของหลวงพ่อจรัญยอดนิยมเลยนะครับรุ่นนี้นะครับปลุกเสกเวลานะครับ 14.19 นาทีครับฤกษ์งามยามดีนะครับรุ่นนี้ครับเหรียญฉลุนะครับแกะเหรียญสวยเลยนะครับรุ่นนี้ครับ เหรียญฉลุทองแดงนะครับของหลวงพ่อจรัญนะครับ วัดอัมพวันนะครับ เหรียญนี้ครับเอาไปเหรียญละ400บาทพอครับ เอาไปเหรียญละ400บาทพอครับรายการนี้ครับรันเลขชัดเจนครับปี 2554 ครับเหรียญหล่อฉลุของหลวงพ่อจรัญนะครับ เหรียญสวยคมเลยนะครับรุ่นนี้ครับ แกะบล็อกสวยกิ๊บเลยนะครับห่วงนะพี่นะเก็บรายละเอียดยันห่วงเลยนะครับเหรียญนี้เหรียญสวยเลยนะครับ เอาไป400บาทครับหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันนะครับจังหวัดสิงห์บุรีนะพี่นะ แล้วก็รายการต่อมาครับมาที่รายการเหรียญของหลวงพ่อจรัญเหมือนกันครับรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญเลื่อนบารมีนะครับกรรมการครับฝั่งเพชรล่ำซำนะครับฝั่งเพชรล่ำซำเนื้อทองแดงแบบนี้ครับ รายการกรรมการนะครับ รุ่นนี้ครับต่อโค้ดกอไก่ชัดเจนครับปี 2557 นะครับหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันนะครับ หลังช้างสามเสียนแบบนี้ครับมหาอำนาจนะครับโชคลาภต่างๆดีนะครับเลื่อนสมณศักดิ์นะครับเอาไปเหรียญละนะพี่นะเหรียญละ300บาทเท่านั้นครับเหรียญนี้ครับหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันนะพี่นะ แล้วก็รายการต่อมานะครับ เหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองก็มีนะครับเป็นรูปเป็นล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ตหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ166องค์เท่านั้นครับสร้างน้อยมากนะครับรุ่นนี้ครับเป็นรายการนะครับพี่นะฉากซี่เปียนะครับขาวดำแบบนี้ครับ ฉากขาวดำนะครับด้านหลังมวลสารเก่านะครับหลวงปู่ศุขเยอะมากนะครับแล้วก็มีนะครับฝั่งนะพี่นะเศียรพ่อแก่แบบนี้ครับ ฝั่งพลอยรันเลขชัดเจนองค์นี้เลข83นะครับสร้าง166องค์ครับออกในนามวัดสิงห์สถิตนะครับล็อกเก็ตในงานที่ลึก100ปีรำลึกตำนาน วัดสิงห์สถิตของหลวงปู่ศุขนะครับรุ่นนี้ครับสร้างน้อยเลยนะครับเอาไปองค์ละ400บาทเท่านั้นครับมีกล่องเดิมครบให้นะครับ แล้วก็รายการต่อมานะครับมาที่รายการเหรียญนะครับเหรียญรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญรวยปลดหนี้นะครับของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญย้อนยุคปี 2566 ครับ รุ่นรวยปลดหนี้ครับรุ่นนี้ครับ เหรียญพุทธศิลป์นะครับพี่นา เหรียญพุทธศิลป์ครับรายการเนื้อทองทิพย์ลงยาสามสีนะครับเหลืองขาวดำลงยาจีวรแบบนี้ครับสร้างน้อยมากครับสร้าง998องค์นะครับ สร้าง998องค์ครับรายการนี้ครับลงยาเหลืองด้วยครับ ลงยาเหลืององค์หลวงปู่จีวรส้มนะครับ องค์นี้ครับ เหรียญพุทธศิลป์นะครับหลังพระปิดตานะพี่นะรันเลขกำกับชัดเจนนะครับมียันหลวงปู่โต๊ะชัดเจนเลยครับรายการนี้ครับแบ่งบูชาให้นะครับเอาไปเหรียญละ150บาทพอครับรายการนี้ครับ 150 บาทเท่านั้นครับ รวยปลดหนี้ของหลวงปู่โตะย้อนยุคนะครับพี่นะแบ่งเลยนะครับ แล้วก็รายการต่อมาครับแหวนหลวงปู่ขวัญก็มีครับ วัดบ้านไร่นะครับ วัดบ้านไร่พิจิตรนะครับแหวนรุ่นนี้ครับเป็นแหวน 85 ปีหลวงปู่ขวัญปวโรนะครับ รุ่นนี้ครับทันตัวหลวงปู่ปลุกเสกครับเป็นสภาพใช้งานนะครับ เล่นหากันไม่แพงครับแหวนหลวงปู่ขวัญมีประสบการณ์มากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ดังๆก็จะเป็นประสบการณ์ทางด้านนะพี่นะตกหอไม่เป็นไรนะครับตกหอไม่เป็นไรแบบนี้ครับใส่แหวนหลวงปู่ขวัญนะพี่นะสวยเลยนะครับรุ่นนี้ครับ85 ปีนะครับ85 ปีของหลวงปู่ขวัญนะครับสภาพผ่านการใช้เอาไป200 บาทพอครับรายการนี้ครับแบ่งให้เลยเอาไป200 บาทส่งให้ฟรีนะครับแหวนตะกร้อยอดนิยมนะครับ แล้วก็รายการต่อมาครับวันนี้ได้พระสมเด็จนาคปกวัดโพงามปี 21 เข้ามาด้วยนะครับ องค์นี้ครับพิมพ์สวยคมชัดเลยนะครับผงน้ำมันฟูๆเลยนะครับองค์นี้ครับหลวงพ่อกวยร่วมเสกแบ่งบูชาให้ครับพิมพ์ลึกยอดนิยมครับเอาไปองค์ละ300 บาทเท่านั้นครับรายการนี้ครับองค์ละ300 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็รายการสุดท้ายนะครับเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปี 2527 หลวงปู่บ๊กนะครับเกจิชื่อดังนะพี่นะจังหวัดอุทัยธานีเป็นผู้ปลุกเสกแล้วก็จัดสร้างนะครับรุ่นนี้ครับ หลวงพ่อบ๊กสายเหนียวอุทัยนะครับปลุกเสกเอาไป200 บาทพอครับรุ่นนี้จับต้องได้นะครับ200 บาทเท่านั้นนะครับ โอเคครับพี่นะวันนี้ครับผมมีวัตถุมงคลนะครับมาแบ่งปันนะครับเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับพี่นะชอบรายการไหนนะครับแคปรูปรายการนั้นๆส่งมาทางช่องทางไลน์ได้เลยนะครับก็นะครับสนใจรายการไหนเพิ่มเติมนะครับหรือว่าอยากจะพูดคุยเพิ่มเติมสามารถพูดคุยผ่านช่องทางคอมเมนต์ได้เลยนะครับ